เวตาล เป็นตัวละครหลักในวรรณกรรมเวตาล มีลักษณะเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง คล้ายค้างคาวผี เป็นวิญญาณร้ายที่วนเวียนอยู่ตามสุสาน และคอยเข้าสิงอยู่ในซากศพต่างๆ อรุณสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PST Studio วันนี้ผมมากับเรื่องราวของอมนุษย์ตนหนึ่ง ที่มีนามว่าเวตาล บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเวตาล หรือคำว่านิทานเวตาลมาบ้างไม่มากก็น้อย และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน นิทานเวตาลเป็นเรื่องราวของพระวิกรมาทิตที่ได้รับมอบหมายจากฤาษีให้ไปจับเวตาลที่ต้นอโศก โดยเวตาลก็ยอมให้พระวิกรมาทิตจับ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามพูดจาหรือตอบคำถามของเวตาล และระหว่างการเดินทาง เวตาลก็จะเล่านิทานไปตลอด เมื่อใดที่พระวิกรมาทิตตอบคำถาม เวตาลก็จะกลับไปที่ต้นอโศกตามเดิม นิทานเวตาลหรือเวตาลปัญจวิงศติ เป็นนิทานของอินเดีย ได้รับการยกย่องให้เป็นวรรณกรรมอมตะของโลกเรื่องหนึ่งที่มีความโดดเด่น จนได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมาย รวมถึงภาษาไทยที่พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาภรณ์เป็นผู้แปล โดยแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษของเซอร์ริชาร์ดเบอร์ตัน เป็นจำนวน 10 ตอน จากทั้งหมด 25 ตอน นอกจากนั้น วรรณกรรมเรื่องนี้ยังแฝงปรัชญาและแนวคิดที่มีคุณค่ามากมาย ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม และการดำเนินชีวิต เหมาะแก่ผู้อ่านทุกเพศทุกวัย เวตาล เป็นตัวละครหลักในวรรณกรรมเวตาล มีลักษณะเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง คล้ายค้างคาวผี เป็นวิญญาณร้ายที่วนเวียนอยู่ตามสุสาน และคอยเข้าสิงอยู่ในซากศพต่างๆ มันมักจะทำร้ายมนุษย์ที่เข้าไปรบกวน แต่เวตาลยังมีข้อดีคือ มันจะคอยดูแลหมู่บ้านของมันเอง ลักษณะของเวตาลจะมีลูกตาสีเขียวเรืองๆ มีผมสีน้ำตาล หน้าสีน้ำตาล ตัวผอม ห้อยหัวลงจากต้นไม้ทำนองเดียวกับค้างคาว และเมื่อสัมผัสตัวก็จะเย็นชืดเหนียวๆเหมือนกับงู แต่หางที่เหมือนหางแพะนั้นกระดิกได้ เวตาลเป็นอมนุษย์ที่ช่างพูด และมีความสามารถสูงในการใช้โวหารเพื่อเสียดสี เวตาลนั้นเป็นวิญญาณร้าย คอยทำร้ายบุคคลที่ลูกหลานไม่ยอมทำพิธีศพให้พ่อแม่ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงถูกกักขังอยู่ในแดนสนธยา ระหว่างการดำรงอยู่ด้วยชีวิต และการดำรงอยู่หลังมีชีวิต ปีศาจเหล่านี้อาจได้รับอามิสด้วยเครื่องเซ่น หรือถูกขับให้ตกใจด้วยมนต์ เวตาลอาจหลุดพ้นจากสภาพปีศาจได้หากได้รับการทำพิธีศพของตน แต่เมื่อเป็นปีศาจแล้ว ก็ไม่สามารถพ้นจากกฎแห่งเวลาและเทศะได้ พวกมันจะมีความรู้ประหลาดเกี่ยวกับเรื่องอดีต ปัจจุบัน และอนาคต และอย่างรู้ถึงใจคน ดังนั้น หมอผีจำนวนมากจึงพยายามดั้นด้นเสาะหาเวตาล และควบคุมเอาไว้ใช้เป็นทาส ครั้งหนึ่ง หมอผีกราบทูลให้พระเจ้าวิกรมาทิตไปจับเวตาล ซึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ในใจกลางสุสาน วิธีเดียวที่จะจับเวตาลได้ก็คือ ต้องทำอย่างเงียบๆ และห้ามปริปากพูดสิ่งใด มิฉะนั้นเวตาลจะหนีกลับไปได้ อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่พระเจ้าวิกรมาทิตจับเวตาลได้ มันจะหลอกล่อพระองค์ โดยเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะจบด้วยคำถาม และพระองค์ก็อดรนทนไม่ได้ ต้องตอบคำถามนั้นทุกครั้งไป ทำให้เวตาลหนีกลับไปยังต้นไม้ได้ดังเดิม พระเจ้าวิกรมาทิตก็ต้องตามไปจับเวตาลอีกหลายครั้งหลายครา เรื่องราวเกี่ยวกับนิทานเวตาลนั้น รวบรวมไว้เรียกว่า เวตาลปัญจวิงศติ หรือนิทานเวตาล 25 เรื่อง และในคลิปนี้ผมได้ยกนิทานเวตาลเรื่องที่ 10 มาเล่าเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นผมขอแจ้งให้ทุกคนได้เข้าใจไว้ก่อนว่า สำนวนภาษาและคำศัพท์ที่ใช้ในคำบรรยายนั้น ผมยึดเอาตามสำนวนต้นฉบับที่ได้ไปเจอมา นิทานเวตาลเรื่องที่ 10 เวตาลกล่าวกับพระเจ้าวิกรมาทิตว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าให้เกิดกระเหม็นตาซ้าย หัวใจเต้นแรง แลตาก็มืดมัว เป็นลางไม่ดีเสียแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็จะเล่าเรื่องจริงถวายอีกเรื่องหนึ่ง แลเพราะเหตุข้าพเจ้าเบื่อหน่ายการถูกแบกสะพายไปมาเป็นหลายเที่ยวแล้ว แม้พระองค์ก็ไม่ทรงเบื่อเป็นผู้แบกก็จริง ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาที่ยากทูลถามสักที ถ้าทรงตอบได้ พระปัญญาก็มากยิ่งที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะมีในพระราชาพระองค์ใด ในโบราณกาลมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่งชื่อกรุงธรรมปุระ พระราชาทรงพระนามว่าท้าวมหาพล มีมเหสี ซึ่งแม้มีพระราชธิดาจำเริญวัยแล้ว ก็ยังเป็นสาวงดงาม ถ้าแม้จะเปรียบกับพระราชบุตรี ก็คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่และลูก ที่เป็นเช่นนี้ ไม่ใช่เพราะพระราชธิดามีอาการแก่เกินอายุ ที่จริงเป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวไม่รู้จักแก่ และความสาวของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของชนทั้งหลาย เมื่อท้าวมหาพลจะสิ้นบุญนั้น เกิดศึกขึ้นที่กรุงธรรมปุระ ข้าศึกมีกำลังมาก และชำนาญการศึก ใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธ คือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายพลทหาร และไพร่พลของพระราชา ให้เอาใจออกห่างจากพระองค์ และใช้เหล็กเป็นอาวุธ ฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้ ข้าศึกใช้ทองคำบ้าง เหล็กบ้าง เป็นอาวุธดังนี้ จนในที่สุด ลี้พลของท้าวมหาพลก็ย่อยยับไป ท้าวมหาพลเห็นจะรักษาชีวิตของพระองค์ไว้ไม่ได้ด้วยวิธีการรบ ก็คิดจะรักษาด้วยวิธีหนี จึงพาพระมเหสีและพระราชธิดาออกจากกรุงไป ในเวลาเที่ยงคืนจำเพาะสามพระองค์ พระราชาทรงพานางทั้งสองเล็ดลอดพ้นแนวทัพข้าศึกไปแล้ว ก็ตั้งพระพักตร์มุ่งไปยังเมือง ซึ่งเป็นเมืองเดิมของพระมเหสี วันรุ่งขึ้น พระราชานำนางทั้งสองเดินไปจนเวลาสายถึงท้องทุ่ง เห็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งแต่ไกล ไม่ทรงทราบว่าเป็นหมู่บ้านโจร แต่ทรงสงสัยไม่วางพระหฤทัย จึงตรัสให้พระมเหสีและพระราชธิดาหยุดนั่งกำบังอยู่ในแนวไม้ พระองค์ทรงถืออาวุธเดินตรงเข้าไปสู่หมู่บ้าน เพื่อจะหาอาหารเสวยแลสู่นางทั้งสองพระองค์ ฝ่ายพวกพินซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นประพฤติตัวเป็นโจรอยู่โดยปกติ ครั้นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่าเดินเข้าไปเช่นนั้น ก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในพระองค์พระราชา ท้าวมหาพลทรงเห็นดังนั้น ก็ทรงพระแสงธนูยิงพวกโจรล้มตายเป็นจำนวนมาก ฝ่ายนายโจรได้ทราบว่ามีผู้มีทรัพย์มาฆ่าฟันพวกตนลงไปเป็นอันมากดังนั้น ก็กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมด แล้วเข้าล้อมรบพระราชา ท้าวมหาพลพระองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันอาวุธพวกโจรได้ ก็สิ้นพระชนม์ลงในที่นั้น พวกพินก็ช่วยกันปลดเปลื้องของมีค่าออกจากพระองค์ แล้วพากันคืนเข้าสู่บ้านแห่งตน ฝ่ายพระมเหสีและพระราชธิดาทรงแอบดูอยู่ในแนวไม้ เห็นพวกโจรเข้ากุ้มลุมรบพระราชา ก็ทรงตกใจเป็นกำลัง แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ครั้นเห็นพวกพินทำลายพระชนพระราชาลงไปแล้ว สองนางพระองค์สั่น พากันหนีห่างออกไปจากหมู่บ้านโจร ทางจะไปทางไหนหาทราบไม่ ความมุ่งมาดมีอยู่แต่ว่าจะหนีไปให้พ้นจากมือพวกพิน ซึ่งเป็นคนชาติต่ำช้าเท่านั้น นางทั้งสองทรงกำลังน้อย แต่อำนาจความกลัวพาให้เสด็จเดินไปเป็นทางถึงสี่โกฏอ่อนเพลียพระกำลังทรงดำเนินต่อไปไม่ได้ ก็หยุดนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ริมทาง ขณะนั้น พระเอิญมีพระราชาอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าท้าวจันทรเสนเสด็จออกยิงสัตว์ป่ากับพระราชบุตรจำเพาะสองพระองค์ กษัตริย์ทั้งสองทรงม้าไปตามแนวป่า เห็นรอยเท้าหญิงสองคน ก็ทรงชักม้าหยุดดู พระราชบิดาตรัสว่ารอยเท้าคนทำไมมาอยู่ในป่าแถบนี้ พระราชบุตรทูลว่า รอยเท้าเหล่านี้เป็นรอยเท้าหญิงสองคน รอยเท้าชายคงจะใหญ่กว่านี้ พระราชาตรัสว่าเจ้าของรอยเท้าเหล่านี้เป็นหญิงจริงอย่างเจ้าว่า และน่าประหลาดที่มีหญิงมาเดินอยู่ในป่า แต่ถ้าจะพูดตามเรื่องในหนังสือ หญิงที่พระราชาพบในป่ามักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวน มาเราจะตามนางทั้งสองนี้ไป ถ้าพบนางงามจริงดังว่า เจ้าจงเลือกเอาเป็นเมียคนหนึ่ง พระราชบุตรทูลตอบว่ารอยเท้านางทั้งสองนี้มีขนาดไม่เท่ากัน แม้เท้ามีขนาดย่อมทั้งสองนาง ก็ยังใหญ่กว่ากันอยู่คนหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเลือกนางเท้าเล็กเป็นภริยาของข้าพเจ้า เพราะคงจะเป็นสาวน้อยตามขนาดแห่งเท้า ส่วนนางท้าวเขื่องนั้นคงจะเป็นสาวใหญ่ ขอพระองค์จงรับไว้เป็นพระราชชายา ท้าวจันทรเสนตรัสว่า เหตุไฉนเจ้าจึงกล่าวดังนี้ พระราชมารดาของเจ้าสิ้นพระชนม์ไปไม่กี่วัน เจ้าจะอยากมีแม่เลี้ยงเร็วเท่านี้เชียวหรือ พระราชบุตรทูลตอบว่า ขอพระองค์อย่ารับสั่งเช่นนั้น เพราะบ้านของผู้เป็นใหญ่ในครอบครัวนั้น ถ้าไม่มีแม่เรือน ก็เป็นบ้านที่ว่าง อนึ่ง พระองค์ย่อมทรงทราบคาถา ซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้ มีความว่า ใครผู้ไม่ใช่คนโง่ ไม่ยอมคืนสู่เรือน ซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงาม คอยรับรองในขณะที่กลับถึงเรือนนั้น แม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่น คือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง พระองค์ย่อมทรงทราบได้ด้วยพระองค์เองว่า ความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่โดดเดี่ยวนั้น มีไม่ได้ในบ้าน และมีไม่ได้นอกบ้าน เพราะไม่มีหวังว่าจะได้ความสุขเมื่อกลับมาสู่เรือนแห่งตน ท้าวจันทรเสนทรงนิ่งตองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตรัสตอบพระราชบุตรว่า ถ้านางท้าวเขื่องมีลักษณะเป็นที่พึงใจข้า ข้าก็จะทำตามคำเจ้าว่า ครั้นกษัตริย์สองพระองค์ทรงกระทำสัญญาแบ่งนางกันดังนี้แล้ว ก็ทรงชักม้าตามรอยเท้านางเข้าไปในป่า สักครู่หนึ่ง เห็นสองนางนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ กษัตริย์สององค์ก็เสด็จลงจากม้า เข้าไปถามทุกข์แห่งนางทั้งสอง นางก็เล่าเรื่องให้ทรงทราบทุกประการ พระราชากับพระราชบุตรก็เชิญนางทั้งสองขึ้นหลังม้าองค์ละองค์ นางพระบาทเขื่อง คือพระราชธิดา ขึ้นทรงม้ากับเจ้าจันทรเสน นางพระบาทเล็ก คือพระมเหสี ขึ้นทรงม้ากับพระราชบุตร ทั้งสี่พระองค์ก็ได้เสด็จกลับเข้ากรุง กล่าวสั้นๆ ท้าวจันทรเสนแลพระราชบุตรก็ทำการวิวาหะทั้งสองพระองค์ แต่กลับคู่กันไป คือ พระราชบิดาทรงวิวาหะกับพระราชบุตรี พระราชบุตรทรงวิวาหะกับพระมเหสี แลเพราะเหตุที่คาดขนาดเท้าผิด ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเอง แลแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน แลต่อมาบุตรและธิดาก็เกิดจากนางทั้งสอง แลบุตรและธิดาแห่งนางทั้งสอง ก็มีบุตรและธิดาต่อๆกันไป เวตาลเล่ามาเพียงนี้ ก็หยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวต่อไปว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทรเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล และลูกมเหสีท้าวมหาพล ที่เกิดกับพระราชบุตรท้าวจันทรเสนนั้น จะนับญาติกันอย่างไร พระวิกรมาทิตได้ฟังปัญหาของเวตาล ก็ทรงตึกตองเอาเรื่องพ่อกับลูก แม่กับลูก และพี่กับน้องมาปนกันยุ่ง และมิหนำซ้ำ ยังมีเรื่องแม่เลี้ยงกับแม่ตัว และลูกสะใภ้กับลูกตัวอีกเล่า พระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตก พอทรงนึกขึ้นได้ว่า การพาเวตาลไปส่งให้แก่โยคีนั้น จะสำเร็จได้ก็ด้วยไม่ทรงตอบปัญหา จึงเป็นอันทรงนิ่ง เพราะจำเป็นแลเพราะสะดวก แลรีบสาวก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้น ครั้นเวตาลทูลเย้าให้ตอบปัญหาด้วยวิธีการกล่าวว่า โง่ จะรับสั่งอะไรไม่ได้ก็ทรงกระแอม เวตาลทูลถามว่ารับสั่งตอบปัญหาแล้วไม่ใช่หรือ พระราชาไม่ทรงตอบว่ากระไร เวตาลก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วทูลถามว่า บางทีพระองค์จะโปรดฟังเรื่องสั้นๆอีกสักเรื่องหนึ่งกระมัง ครั้งนี้แม้แต่กระแอม พระวิกรมาทิตก็ไม่ทรงกระแอม เวตาลจึงกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อพระองค์ทรงจนปัญญาถึงเพียงนี้แล้ว บางทีพระราชบุตรซึ่งทรงปัญญาเฉลียวฉลาดจะทรงแก้ปัญหาได้กระมัง แต่พระธรรมทวัตพระราชบุตรทรงนิ่งสนิททีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเวตาล หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบของคำถามที่ว่าเวตาลคือใคร แล้วอะไรคือนิทานเวตาลกันแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน PST Studio กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน อรุณสวัสดิ์ครับ